안녕하세요 นะจ๊ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะจ๊ะ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้รับการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในเมื่อวานนี้นะ ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้เนาะแล้วก็จี้ที่เข้ามาใหม่นั้นมีความสามารถที่ support น้องแคลร์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมเราไปดูกันทั้ง 3 จี้ใหม่กันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่าว่าจะมีความสามารถอะไรกันบ้าง เริ่มจากจี้แรกนะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่า ธนูฤดูใบไม้ผลินะครับผมความสามารถของธนูนี้ก็คือเมื่อเริ่มต้นธนูของเรานะครับผมมีโอกาส 60% เนาะที่จะยิงธนูนะครับผมไปในระยะที่เราทอยลูกเต๋าได้นะครับผมถ้าเกิดว่าตกตรงไหนถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าก็จะทำไมก็จะผุดแลนด์มาร์คของเราขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าเป็นพื้นที่ฝั่งตรงข้ามก็จะทุบทิ้งแล้วผุดแลนด์มาร์คของเราเนาะแต่ถ้าเป็นแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะป้ายสีเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น skyland ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับผมและพอเราเดินดุ่มๆนะครับผมไปตกที่ธนูลูกศรตรงนั้นนะครับผมก็จะมีโอกาสอีก 80% เนาะยิงธนูอีก 1 ครั้งนะครับไม่ 100% ด้วยแค่ 80% เท่านั้นนะจ๊ะโอเคความสามารถต่อไปก็คือเมื่อเราทำการตกไปยังแลนด์มาร์คของเราหรือว่า skyland ของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่า skyland ของเรานะครับผมมีโอกาส 75% ที่จะวางป้าย stop บนพื้นที่ใดก็ได้ก็เราก็สามารถไปวางที่ลูกศรของเราที่เราอยู่แล้วก็เดินดุ่มๆไปโดนดักเพื่อตกลูกศรเราก็ยังได้นะจ๊ะโอเคจบไปที่แรกที่ต่อไปนะครับผมเป็นสเปราวานะครับผมความสามารถก็คือเมื่อศัตรูได้รับแลนด์มาร์กนะครับผมมีโอกาส 55% เนาะที่จะปาระเบิดตามใจชอบใส่ไปยังเมืองของศัตรูแบบสุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเมือง1หลัง2หลัง3หลังนะครับผมก็จะทำลายทิ้งถ้าเป็นแลนด์มาร์กก็ป้ายสีเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมแค่นี้เหรอแค่นี้นะครับแล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการเสกพื้นที่ปรโลกนะครับผม 60% เมื่อเราตกไปยังเมืองของเราหรือว่าก่อสร้างเมืองของเราโดยตรงนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผมอีก 65% จี้สุดท้ายนะครับผมจี้ใหม่สุดท้ายเนาะจี้ระเบิดมือสีฟ้านะครับผมหรือว่า ไปท์บอมบ์บลู นะครับผมความสามารถก็คือ เมื่อเราทำการเนาะตกไปยังเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส 80% ที่เราจะปาระเบิดมือหมายเลข2นะครับผมไปยังพื้นที่ใดก็ได้ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมก็จะอัปเกรด1ขั้นเนาะกลายเป็นแลนด์มาร์คแต่ถ้าเกิดเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วก็จะอัปเกรดให้กลายเป็น skyland นะครับผมและเมื่อเรานะครับผมทำการก่อสร้าง skyland เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าแลนด์มาร์คเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะเราก็จะวาร์ปไปยังตรงนั้นนะครับผมเพื่อที่จะทำไมถ้าเกิดว่าศัตรูที่อยู่ในแถวนั้นนะครับผม ยืนอยู่ในแถวนั้นถ้าเกิดว่าศัตรูยืนอยู่ในแถวนั้นเนาะเราก็จะขโมย marble นะครับผมตามจำนวนคูณ2ของเมืองที่เราวาร์ปไปนั่นแหละโอ้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผม skill นี้แสดงผลแค่ 2 ครั้งเท่านั้น งงใช่ไหม มันเป็น skill ที่โหดเนาะก็มีแค่ 2 ครั้ง 2 ครั้งศัตรูก็น่าจะตายแล้วแหละ คิดว่านะ โอเค ความสามารถต่อไปนะครับผม 65%นะป้องกันการอัญเชิญนะครับผม แล้วก็ 130%ได้รับ Marble นะครับผม 130%ของค่าก่อสร้างเมื่อเราตกไปยังสิ่งก่อสร้างของเรานะครับผม จบเพียงเท่านี้สำหรับ 3 จี้ใหม่ที่เข้ามาในเมื่อวานนี้นะครับผมวิธีการหาก็สามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมกิฟต์นะครับผมทั้งหมด 6 อันเนาะเพื่อเอามาเปิดหากิฟต์ดวงดาวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราหากิฟต์ดวงดาวไม่ได้ ได้แค่ดาวเฉยๆก็สะสมดาวนะครับผมทั้งหมด 2 ดวงเนาะเพื่อเอามาแลกเป็นกิฟต์ดวงดาวนะครับผมแล้วสะสมกิฟต์ดวงดาวทั้งหมด 11 อันเลยเหรอสำหรับน้องไปเนี่ยนะ แต่ว่ามันโหดไงมันโหดก็หาเยอะก็ถูกต้องนะครับผมส่วนอย่างอื่นๆที่เป็นความสามารถเก่าๆนะครับผมก็ หา 9 อัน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 นี่พัดเหรอเนี่ย ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะ 9 อัน 9 อัน แค่นี้นะครับผม Early Bird นะครับผมก่อนถึงวันที่ 5 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ได้รับ ไปเลย เป็น Fix Evolution แต่เราต้องทำจี้ของเราให้กลายเป็น Evolution ด้วยนะครับผม ความสามารถก็คือ ป้องกันบังคับเคลื่อนย้าย 1 ครั้งถ้วน แค่นี้เหรอ น้อยจังแหละ อันนี้เป็นแบบสุ่มนะครับผม ขอให้สุ่มได้เจอของดีๆก็แล้วกัน สำหรับ อีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้เลย แค่นี้เลย นี่ก็อีเวนต์การเล่น นี่เราต้องเล่นอะไรเนี่ย เราต้องเล่นอะไรเราถึงจะได้พวกนี้ครับผมไหนเขาดูหน่อยสิ อ๋อเติมตังค์ ข้ามไปก็แล้วกัน เราไม่ได้เติมตังค์นะครับในวันนี้ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะสำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับผม แล้วก็มีน้องซากุระด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น้องซากุระลุงเพิ่งกดไปวันนี้ลุงจะได้หรือยัง อีเวนต์ซากุระยังไงไม่ได้จริงด้วยอ๋อได้สิอยู่ตรงนี้ อ๋อ คือลุงเพิ่งกดวันนี้นะลุงก็เลยยังไม่ได้แพ็คนี้นะครับผมแพ็คนี้ก็เป็นการสุ่มตัวละครนะครับผมก็ไว้วันพรุ่งนี้มาลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่าลุงจะกดได้ตัวอะไรสำหรับวันนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไม่ได้คิดนะขอให้ทุกคนมีความสุขกันแค่14ที่ประเทศเกาหลีครับ ไปแล้วจุ๊บๆ